กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็อยู่กับชิต้ากัน มูรติการนะฮะคนเดิมเลยคนเดิมนั่นเอง ก็วันนี้ก็จะเป็น part 2ของกันดั้มเอ็กเซียนะฮะเอ็กเซียรุ่นไหนก็ไม่รู้นะฮะก็นี่ ก็ประกอบเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะนี่สำหรับเอ็กเซียตัวนี้นะฮะ ก็ติดสติกเกอร์อะไร เกือบจะครบแล้วนะฮะเส้นก็ยังไม่ได้ตัดนะฮะเพิ่งประกอบเสร็จวันนี้ใหม่ๆสดๆเลยนะสำหรับ เอ็กเซีย ตัวนี้ ก็ผมอยากจะบอกเลยว่าแขนกับตรงเนี้ยมันหลุดบ่อยมากนะฮะ หลุดบ่อยมาก แต่ว่า เอ็กเซีย เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่2นะฮะที่ประกอบ เอ็กเซีย ตัวแรกคือแบบตรงเนี้ยหลุดบ่อยมากแบบไม่รู้จะบ่อยไปไหน แต่ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะฮะนิดนึงย้ำว่านิดนึง นี่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยหลุด แต่ว่า ผมมีปัญหาตรงขา ขาเนี่ยไม่รู้จะแน่นไปไหนนะฮะแบบงอแทบไม่ได้เลย งอได้ประมาณเนี้ย นี่ แต่ถ้าจะงอตรงนี้นะโอ้โห ยาก โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับกันเลยดีกว่า แน่นอนหัวก็ต้องขยับได้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็ตรงนี้ นี่ขยับได้ทั้งสองตัวเลยนะแขนก็รู้กันดีนะฮะ ขยับได้ปกติ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีลูกเล่น ตรงที่ปืน ที่สามารถกลายเป็นดาบได้ นี่คือแบบ จุดขายของ เอ็กเซีย แล้วนะ เป็นจุดขายที่ดีเลยนะก็ นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นมาดูขากันนะครับ ขาแน่นมาก นี่เราต้องงอตรงนี้ก่อนนะฮะจากนั้นเราก็ต้องงอตรงนี้ นี่แน่นมาก แต่ว่าผมก็ ไม่ได้ติดขัดอะไรหนักขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ามันแน่นจริง นี่ก็จะประมาณนี้
ไปค่ะรับไปนะผม
นี่อุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ นี่ไปอาบน้ำ
นี่นะฮะ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำครับ
นี่ นะครับท่านผู้ชม
ไปเร็วๆเลย
ต่อไปด้านหลังด้านหลังก็ดีนะฮะสวย โดยเฉพาะกระโปรงเนี่ย นี่ก็คือ เอ็กเซีย นะฮะ ผมคงต้องตัดอะไรพวกนี้ ยิกหน่อยๆนะฮะก็ต้องหาคัตเตอร์มาตัดนะฮะ
เหม็นอะไรนี่
ก็ ตัวนี้ก็เป็นกันดั้มที่ดีเลยนะฮะสักตัวหนึ่ง ก็ อย่าลืมไปหาซื้อของแท้นะครับต้องไปซื้อของแท้นะฮะ ต้องไปหาซื้อของแท้ลองดูนะฮะก็ อย่าลืมไปอุดหนุนของแท้กันด้วยนะนี่ซื้อของจีนมา ก็ดีไปอีกแบบจะของแท้เนี่ยจะขนาดไหนนะฮะก็ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ อ๋อ